บริเวณมัสยิดทองหล่อนี้เป็นชุมชนที่มีขนาดใหญ่มาก แต่ด้วยกับความเจริญที่มากขึ้น ก็จะมีตึกราบ้านช่องที่ที่เริ่มสร้างมากขึ้นนะครับ ก็หลังเล็กๆ ก็จะเริ่มทยอยย้ายถิ่นย้ายฐานกันไป
หลังสนเรายังมีอาหารที่อร่อยมากของฮาลาลโดยตรงเลยนะ แล้วก็ถูกด้วยไม่แพงสองอย่างสี่สิบบาท
โหลดแอป makandelivery halal หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกๆออเดอร์ที่เราสั่งนั้นได้ร่วมซอดาเกาะห์ไปพร้อมกันโหลดฟรีและไม่มีค่าใช้จ่ายครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผมชื่อนายมุสตอฟาพวงทองดี เป็นครูประจำมัสยิดซอยรุ่นอิสลามทองหล่อ ซึ่งเป็นมัสยิดที่อยู่ใจกลางเมือง และเป็นมัสยิดเดียวที่อยู่ในเส้นทองหล่อเลยครับ ซึ่งตัวมัสยิดนั้นอยู่ติดกับอ่าสนทองหล่อเลย บริเวณมัสยิดทองหล่อนี้มีร้านอาหารหลากหลาย ให้พวกเรานั้นได้เลือกซื้อเลือกหากัน ในราคาที่เรานั้นสามารถที่จะจับต้องได้ และผมเป็นตัวแทนของท่านอิหม่ามคอเตบ แล้วก็บิหลานแล้วก็คณะกรรมการมัสยิดที่จะพาทุกๆท่านร่วมไปดูร้านอาหารหลากหลายช่วงอิหม่ามพาชิมครับ ก่อนที่เราจะไปดูร้านอาหารในวันนี้ ผมมีสิ่งที่ดีๆมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมครับ นั่นก็คือให้พวกเรานั้นอย่าลืมโหลดแอป makandelivery halal หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกๆออเดอร์ที่เราสั่งนั้นได้ร่วมซอดาเกาะห์ไปพร้อมกันโหลดฟรีและไม่มีค่าใช้จ่ายครับ เดี๋ยวเราเชิญชมครับว่ามีร้านอาหารใดบ้าง ดูร้านแรกกันก่อนเลยนะครับสลามอะลัยกุมครับ ร้านนี้ขายอะไรครับผมเนี่ย
ขายโจ๊กขายกระเพาะปลาขายถั่วเขียวขนมถั่วเขียวกล่องละยี่สิบบาทขนม
อ่า
กระเพาะปลาห้าสิบโจ๊กสามสิบห้าอร่อยอร่อยค่ะ
มีหนมปลาจีนมี อ่า อร่อยมากเลยครับนะ
หน้า หน้าสุเหร่านี่อร่อยทุกอย่างค่ะขายตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสองโมง
โอ
สอง้โมงครึ่ง
ช่วงนี้อากาศเย็นๆนะครับนะก็มาเลือกซื้อเลือกหาอาหารร้อนๆได้นะครับนะอ่ามาดูร้านต่อไปนะครับสลามอะลัยกุมครับร้านนี้ขายอะไรครับเนี่ย
ขายข้าวแกงจ้ะเปิดหกโมงเช้าเก้าโมงก็เก็บหยุดวันอาทิตย์
ร้านส่วนใหญ่ที่นี่นะครับนะก็จะเปิดทุกวันครับนะยกเว้นวันอาทิตย์วันเดียวอ่ามาดูร้านต่อไปเลยครับผมขอเชิญเลยนะครับสลามอะลัยกุมครับ
ครับ
อันนี้ขายอะไรครับเนี่ย
ขายข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่ครับ
อ่า
ขายทุกอย่างตอนนี้
อ่าส่วนอีกร้านหนึ่งครับก็จะเป็นร้านน้ำชาร้านเครื่องดื่มนะครับก็จะมีชาเขียวกาแฟผมเองก็ชอบกินให้กันผมก็จะมาซื้อบ่อยๆเหมือนกันอร่อยอร่อยแน่นอนขอเรียนเชิญเลยนะครับอีกร้านหนึ่งครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่งมันจะอยู่ในหลังสอนอทองหล่อเราผมเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูครับ ตอนนี้ก็จะมีอยู่สองร้านสามร้านครับก็จะมีพวกร้านอาหารนะมีร้านเครื่องดื่มเช่นเดียวกันแล้วก็ร้านอาหารตามสั่งเมื่อก่อนนะครับก็จะเป็นชุมชนนะครับเป็นชุมชนที่มีขนาดใหญ่มากแต่ด้วยกับความเจริญที่มากขึ้นก็จะมีตึกราบ้านช่องที่ที่เริ่มสร้างมากขึ้นนะครับก็หลังเล็กๆก็จะเริ่มทยอยย้ายถิ่นย้ายฐานกันไปนะครับเมื่อก่อนมุสลิมเยอะมากเป็นมุเกมใหญ่เลยใหญ่มากๆและเจ้าของที่เนี่ยนะเขาก็ขายที่จะเหลืออยู่ยอมๆนึงซึ่งเป็นมุสลิมเดิมที่อยู่ตั้งแต่เดิมนู่นเลยตั้งแต่ ยังขี่วัวขี่ควายแข่งกับรถเมล์อยู่เลย เมื่อก่อนก็จะเป็นพวกทุ่งนานะก็ยังไม่มีความเจริญเหมือนสมัยนี้อ่านี่มากันแล้วนะครับ <laughs> ร้านเจ้าดังเจ้าดังเลยสลามอะลัยกุมครับร้านขายอะไรครับเนี่ย
ร้านขายข้าวแกงค่ะของพี่จอยค่ะ
อ่าฮะ
หลังสนอทองหล่อหลังมัสยิดเรานี่เอง
ครับ
อุ้ยรสชาติอร่อยเลิศเลยอยากจะให้ทุกคนมาลิ้มลองกันเหลือเกิน
<laughs> อัลฮัมดุลิลละห์
ว่าหลังสนอเรายังมีอาหารที่อร่อยมากของฮาลาลโดยตรงเลยนะ
<laughs>
แล้วก็ถูกด้วยไม่แพงสองอย่างสี่สิบบาท วันนี้มีต้มยำไก่ แกงเผ็ดลูกชิ้นปลากาย
อืม
เนื้อคั่วใส่หอมแดงนะ
โอ้ยนี่สีสวยเลย
อืม
สีสวยเลยอัลฮัมดุลิลละห์
อ่าตีห้าเริ่มขาย
อ่า
ประมาณสักสิบโมงก็หมดนะทำดิละก็หมดทุกวันนะ
อืม
วันหยุดวันเสาร์อาทิตย์เฉพาะข้าวแกงนะ ถ้าหมกข้าวมันเขาขายทุกวัน
อ่ามาดูอีกร้านหนึ่งครับนะก็จะเป็นร้านอาหารตามสั่งลำละร้านนี้ก็รสชาติก็อร่อยถูกปากแน่นอนนะครับนะเอามาดูมาดูดูดูจากหน้าแม่ค้าได้เลยนี่ดูหน้าอร่อยแน่นอนครับ <laughs> ผมเองก็แน่นอนครับผมก็มากินเองทุกวันเหมือนกันเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นได้เลยว่าอาหารร้านนี้อัลฮัมดุลิลละอร่อยแน่นอนและก็ถูกด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เปิดร้านกี่โมงปิดกี่โมงครับ
เปิดเจ็ดโมงถึงสี่โมงเย็นจ้ะ หยุดวันอาทิตย์วันเดียวลูก
โอเคครับผม
เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกร้านหนึ่งนะครับก็แน่นอนร้านนี้ก็อร่อยเช่นเดียวกันอยู่ในซอยเลยอาจจะแคบนิดนึงสลามอะลัยกุมครับร้านนี้ขายอะไรครับเนี่ย
ขายน้ำค่ะ ชากาแฟ อิตาเลียนโซดา
อ๋อ
น้ำผลไม้ปั่นจ้ะแม่ค้าเปิดเก้าโมงถึงห้าโมงจ้ะ หยุดวันอาทิตย์วันหนึ่ง
รับประกันความอร่อยแน่นอนของมันนะครับครับก็จะมีอีกร้านหนึ่งนะครับนะที่อยู่ด้านในด้านในตัวของหมู่บ้านชุมชนหลังสน.ทองหล่อนะครับก็จะมีร้านเป็นร้านขายของชำและก็รวมถึงร้านอาหารตามสั่งด้วยนะครับซึ่งตอนนี้อาจจะยังไม่เปิดอาจจะยังไม่เปิดเพราะมันเช้าอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกร้านหนึ่งนะครับที่อยู่ตรงข้ามสน.ทองหล่อนี่เลยครับ ซึ่งอยู่ซอยสิบเก้านะครับก็จะมีซอยสิบเก้าแล้วก็จะเป็นซอยสิบเจ็ดอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูซอยสิบเก้าก่อนนะครับเราจะข้ามไปอีกทีนึงเราต้องกดก่อนถ้าเราไม่กดเดี๋ยวเราจะโดนรถชนได้นะครับอ่าต้องรีบข้ามหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนรถชนได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูซอยสิบเก้านะครับไม่ทราบว่าปิดหรือยังอ่ากำลังกำลังอยู่เลยกำลังเปิดเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเอาเหรอเก็บแล้วสลามอะลัยกุมครับอันนี้คือกำลังเก็บใช่ไหมฮะบางขายอะไรครับเนี่ย
อ่าขายมะพร้าวชื่อยูเซฟนะครับ
อ่าบางยูเซฟ
ก็ยูซุปไปแหละคือมีเป็นลูกแล้วก็เป็นถุงมีน้ำเนื้อแล้วก็มีน้ำอย่างเดียว
อ่า อืม
ก็คือไม่มีผสมน้ำมะพร้าวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
สดจากสวนเลยครับ เริ่มประมาณหกโมงถึงเก้าโมงครึ่งเก้าโมง
อืม ครับ
ประมาณนั้นอีกร้านก็คือไก่สดมารีนาไก่สด
อ่านะครับ
อันนี้ก็เวลาเดียวกันมาด้วยกันก็จะขายตรงนี้อยู่ทุกวัน
ครับ อ่า
หกโมงถึงเก้าโมงครึ่ง
ครับอืม
ครับ สถานที่ก็คือซอยสิบเก้าทองหล่อซอยสิบเก้าฝั่งตรงข้ามสน.ทองหล่อ
อ่า ทองหล่อซอยสิบเก้า ครับ
นะเจ้าพิกัดถึงว่า
อืม อืม
มุสลิมฮาลาลร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์อ่าโอเคครับผม อ่านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกร้านหนึ่งเป็นร้านสุดท้ายและในย่านทองหล่อนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ สลามอะลัยกุมครับอันนี้ขายอะไรครับเนี่ย
ขายข้าวราดแกง
อ่า
มีแกงหลายอย่าง แล้วก็มีซุปเนื้อด้วยค่ะ
อืม
ซุปเนื้อ
และ
แล้วก็
และ
ข้าวหมกข้าวมันราคาก็ราดแกงอย่างเดียวสี่สิบสองอย่างห้าสิบบาทจ้าข้าวหมกข้าวมันก็กล่องละสี่สิบห้าบาทค่ะเปิดตั้งแต่ตีห้าไปเลือกเอาสองโมงค่ะอ่า
เอา บ่ายสองอ่าโอ้โหนี่เปิดนานอยู่นะครับอัลฮัมดุลิลละ
บ่ายสอง ทีก็หมดบางทีเที่ยงหมด
อ่าบางทีเที่ยงก็หมด
บ่ายหมดบางทีมันแน่นอนค่ะบางทีคนเยอะก็หมดเร็วค่ะ
อ่า อัลฮัมดุลิลละอัลฮัม
จ้าหยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันค่ะ มีซุปเนื้อมีอะไรหลายๆอย่างนะคะ
ในร้านนี้นะครับแน่นอนการันตีความอร่อยอย่างแน่นอนนะครับอยู่ในทองหล่อสิบเจ็ดนะครับอัลฮัมดุลิลละ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับที่ผมนั้นพาไปชมหลายๆร้านนะครับแน่นอนรสชาติอย่างนี้เลยนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับผมจะฝากหนึ่งแอปนะครับที่ทุกคนนั้นพลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ makandelivery ฮาลาล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกๆออเดอร์นะครับที่เราสั่งได้ร่วมซอดกอไปพร้อมกันโหลดฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแน่นอนครับฮัมดุลิลละและแน่นอนครับพี่น้องร้านอาหารในย่านทองหล่อนะครับมันอยู่ติดกับมัสยิดแล้วก็ขอเชื้อเชิญพี่น้องที่เป็นมุสลิมทุกๆท่านนะครับถ้าหากแวะมาแถวๆนี้นะครับมาร่วมเข้าละหมาดที่มัสยิดทองหล่อได้ครับแต่แน่นอนครับวันศุกร์ก็จะคนเยอะนะครับรถอาจจะไม่มีที่จอดบ้างอะไรบ้างแต่แน่นอนครับอัลลอฮ์ให้ความง่ายดายอัลฮัมดุลิลละห์ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์